เรียนท่านประธานวุฒิสภา แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ ขออนุญาตอภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวกับ เอกสารวันนี้ เอกสารอันนี้อาจจะมีผลงานด้านบวก แต่สิ่งที่จะอภิปรายเป็นผลงานด้านลบที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานที่มีกพร.เป็นผู้เริ่มต้น ตัวอย่างอันนี้ก็คือในปี 2545 มีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ หนึ่งในนั้นก็คือกระทรวงยุติธรรม ซึ่งทำตามรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 ซึ่งให้แยกศาลออกเป็นอิสระจากกระทรวง จึงมีหน่วยงานเกิดขึ้น 3 ประเภท หน่วยงานใหม่เกิดขึ้น 4 กรม กรมสอบสวนคดีพิเศษ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กรมคุ้มครองสิทธิ์ แล้วก็สำนักกิจการยุติธรรม กรมที่ปรับโครงสร้างจากหน่วยงานเล็กๆมาเป็นกรมก็คือกรมพินิจ กรมที่ย้ายมาคือกรมราชทัณฑ์ สิ่งที่เราเห็นก็คือกรมเกิดใหม่ กรมเกิดใหม่เป็นกรมที่เกิดขึ้นโดยที่น่าจะมีผู้เตรียมเอาไว้ไม่ใช่พรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ แต่เมื่อเกิดขึ้นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นในกระทรวงยุติธรรม เกิดความไม่พร้อมขึ้นมากมาย ซึ่งอยากจะฝากว่าถ้าต่อไปในอนาคต จะตั้งกรมใหม่ กรุณาเขียนแนวทางให้ครบ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกรมถูกตั้งขึ้น ก็เป็นที่กล่าว ทั่วไปว่าไปขัดแย้งกับตำรวจ ไม่มีอำนาจมั่งอะไรมั่งเยอะแยะ จนปี 2558 เมื่อท่านไพบูลย์คุ้มฉายามาเป็นรัฐมนตรี ท่านจึงสั่งให้ ทางกระทรวงเป็นคนเขียนกฎหมายให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไม่ต้องถูกตำหนิในเรื่องนี้อีกต่อไป นี่คือตัวอย่าง ว่าถ้ากพร.คิดจะตั้งหน่วยงานใหม่ กรุณาทำทุกอย่างให้ครบ เพราะเวลาเราเสนอ ทางสำนักปลัดกระทรวงอาจจะไม่ได้ดำเนินการ สิ่งที่สำคัญก็คือ การทำความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของแต่ละกรม อันนี้ต้องขอร้องทางกพร.ท่านจะต้องมีความรู้มีความกล้า นะคะที่จะทำให้ถูกต้อง ตลอดเวลาที่ผ่านมายกตัวอย่างสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นหน่วยงานทางเลือกของการบริการ จำได้ว่าท่านสุทัศน์เงินหมื่นและมนตรีว่าการยุติธรรมในสมัยนั้นเป็นคนคิดเรื่องนี้ แต่พอตั้งขึ้นมาแล้วแต่ละคนก็เปลี่ยนไปบอกว่าไม่เอาให้เป็นคนไปคุมมาตรฐาน ในเมื่อการบริการของประชาชนยังมีไม่ทั่วถึงเลยจะไปเที่ยวคุมใครเขาได้อย่างไร นี่คือตัวอย่างของความไม่เข้าใจในเนื้องาน ก็เลยทำให้ไม่สามารถเข้ามาช่วยแก้ไขได้ นี่เป็นเพียงส่วนสั้นๆ ซึ่ง จะมีผลเพราะว่ารัฐธรรมนูญใหม่กำหนดให้มีการพัฒนาเรื่องนี้ เดี๋ยวจะอภิปรายในหัวข้อถัดไปค่ะ ประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ก็คือ กระบวนการของการตั้งหน่วยงานใหม่ ท่านจะใช้โครงสร้างเป็นกรม เป็นสถาบันหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ ทำอย่างไรจะทำให้ได้รู้ว่า ตัวอย่างของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์คือหน่วยงานวิทยาศาสตร์ อยู่ในท่ามกลางกรมที่ไม่มีวิทยาศาสตร์เลยในกระทรวงยุติธรรม เพราะนั้นเมื่อให้เป็นอธิบดีเทียบเท่ากับผู้อำนวยการ ก็เลยมีการหมุนเวียนกันมาแล้วมากันแป๊บเดียวแล้วก็ไปเพราะว่าไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่อยากอยู่ ข้าราชการสนับสนุนก็ไม่อยากอยู่เพราะอะไรเป็นงานยากมากนะคะเพราะมันเป็นงานที่ทางด้านวิทยาศาสตร์และเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากท่านว่าขอให้มองลงไปในโครงสร้าง แต่สิ่งสำคัญที่มันยังเป็นรอยอยากใช้คำว่ารอยบาป ก็คือนโยบายที่ใช้คำว่า corporate core ค่ะกพร.เป็นคนกำหนดว่าหน่วยงานสร้างใหม่ไม่ต้องมีหน่วยงานสนับสนุนของตัวเองให้ไปใช้ของสำนักปลัดกระทรวง บอกได้เลยว่าคือความล้มเหลวนะคะที่เราถูกร้องเรียนสารพัดทุกอย่างที่ทำพลาดก็เพราะว่าเอานักบัญชีมาเป็นนักบริหารอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นนโยบายนี้หายไปหรือยังไม่ทราบแต่ว่าอัตรากำลังเนี่ยมันวุ่นวายไปหมดนั่นก็เป็นส่วนของภาพตัวอย่างของหน่วยงานนะคะที่เคยตั้งไว้ สิ่งที่สองที่อยากจะอภิปรายฝากนโยบายดีมากการจัดให้ทำ KPI เป็นภาคบังคับแต่ปรากฏว่าเนื้อในไม่ค่อยเป็นเนื้อคุณภาพค่ะ หลายหน่วยงานทำในเชิงจำนวนไม่ได้เป็นปริมาณ และไม่ค่อย challenge ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ไม่มีก็อาจจะดีกว่ามีก็ได้ สิ่งอีกอันหนึ่งที่เป็นโครงการดีๆเช่น PMQA กลายเป็นสิ่งที่สมัครใจ ทั้งๆที่จริงๆ PMQA เนี่ยเป็นตัวที่พัฒนาศักยภาพได้ดีมากหลายหน่วยงานหลีกเลี่ยงที่จะไม่สมัครเข้ามาเพื่อทำการแข่งขันให้ได้รับรางวัล รวมไปถึงเรื่อง HIPS เรื่อง New Wave เด็กเหล่านี้ที่ไปเทรนจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนแต่บางหน่วยงานก็ไม่สนับสนุนยกตัวอย่างของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เมื่อลุกขึ้นจากตำแหน่งบริหาร HIPS ก็แทบจะไม่รู้จะทำอะไรเลยประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้น อาจจะจำเป็นต้องตามลงไปดูแลค่ะ ในส่วนที่สองคงจะฝากในเรื่องของในอนาคตค่ะ เอกสารตัวนี้จะเห็นได้ชัดว่า ท่านพูดเรื่องการปรับโครงสร้างนะคะด้วยซึ่งมันดีค่ะแล้วก็หวังว่า ในรายงานปีถัดไปจะมีเรื่องในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วง คือบอกว่าปรับโครงสร้างยืดหยุ่นให้ทำเองขอฝากเลยนะคะว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการปรับโครงสร้างแปลกๆเรามีงานเรื่องพิสูจน์ศพนิรนาม แต่อดีตผู้บริหารท่านหนึ่ง ให้ยุบค่ะเพราะจะเอาตำแหน่งไปไว้เป็นสำนักบริหารนี่คือตัวอย่างของการปรับโครงสร้างภายใน หรือคนก่อนหน้านี้ที่เพิ่งย้ายไปก็คือขอให้ยกเลิกการตรวจทาง digital forensic อย่างนี้เป็นต้นทั้งๆที่มันเป็นงานที่อยู่ในระดับมาตรฐานสากล การปรับโครงสร้างภายในอาจดีด้านหนึ่งแต่อาจไม่ดีอีกด้านหนึ่งถ้าได้คนไม่รู้ไม่มีคุณธรรมค่ะ เพราะนั้นในเรื่องการปรับโครงสร้างในอนาคตซึ่งมันมาตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มันจะมีการพัฒนางานด้านกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะคือเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ที่ฝากกพร.ค่ะ เรื่องแรกเลยที่เราปล่อยให้เป็นงานฝากมานานมากคือการชันสูตรพลิกศพโดยคุณหมอ ไม่ควรที่จะต้องให้คุณหมอเป็นผู้ชันสูตรพลิกศพเพราะไม่มีความรู้แต่ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้องมีงานนิติเวชในกระทรวงสาธารณสุขและอยู่ในแผนปฏิรูปค่ะก็ฝากท่านดูโครงสร้างอย่าให้มันไม่สามารถทำงานได้เพราะมันเป็นต้นสายธารกระบวนการยุติธรรม พอๆกับพถ.เหมือนกันค่ะซึ่งพิสูจน์หลักฐานเองก็จำเป็นจะต้องได้งบประมาณเพื่อให้เพียงพอต่อการบริการทั้งประเทศมันก็เป็นหน่วยงานที่เข้าไปฝากไปซ่อนเอาไว้อยู่ในหน่วยงานคือสตช.ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นงานที่ ต้องให้การอำนวยความยุติธรรมเต็มที่ เพราะนั้นงานฝากงานซ่อนเป็นสิ่งที่อยากจะฝาก แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากท่านก็คือเป็นงานต่อยอดที่จะต้องทำให้ครบกพร.คงต้องช่วย หลายส่วนของกระบวนการยุติธรรมยังขาดค่ะ เรามีเรื่องการผลักดันเรื่องการจัดตั้ง ศูนย์พิสูจน์ศพนิรนาม ซึ่งกว่าจะมีนโยบายของสหประชาชาติที่ห้ามซ้อมทรมานและห้ามอุ้มหายมาเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควร หน่วยงานที่จะทำงานเรื่องราวเหล่านี้ต้องการโครงสร้างรองรับ ฝากท่านพิจารณาวันนี้มันเป็นหน่วยเล็กๆที่เกือบถูกยุบในสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แต่มันมีความสำคัญ ศพทุกศพมีสิทธิ์ต้องการได้กลับบ้านเท่าๆกันค่ะเรายังไม่มีการดำเนินการที่ดีในเรื่องราวเหล่านี้เพราะนั้นก็จะมีอีกส่วนที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์เชิงความมั่นคงนิติวิทยาศาสตร์ในเชิงของทรัพยากรธรรมชาติซึ่งก็มีแผนปฏิรูปชัดเจนเช่นกรณีเสือดำ จะทำอย่างไรที่จะจัดการกับคนที่บุกรุกทำลายป่าหรือทำลายสิ่งเหล่านี้นะคะนั่นก็เป็นในอนาคตที่จำเป็นต้องมีหน่วยงานเหล่านี้อีกหลายกระทรวง สุดท้ายที่อีกส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องการแต่งตั้งผู้บริหารค่ะ เรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับกพร.โดยตรงแต่ว่าท่านน่าจะช่วยได้เพราะว่ามันขึ้นที่โครงสร้างกรมว่าจะเป็นหน่วยงานแบบกรมเป็นแบบใด ถ้าท่านต้องการตามนโยบายให้เป็น best practice หรือเป็นอิสระเป็นสากล ท่านต้องมองว่าไม่ใช่สักแต่ว่าย้ายเมื่อระดับ 4 เขาถึง ถ้าเราได้คนมาแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ก็ไม่ควรที่จะให้มีการแต่งตั้งในระบบนี้เพราะนั้นก็อยากจะฝากเรื่องการได้มาซึ่งผู้บริหารหรือผู้ที่ทำงานด้านสนับสนุน เรื่องสุดท้ายก็คงจะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าจะฝากกพร.จากการที่ได้มีส่วนไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณในส่วนของวุฒิสภา เราพบว่ามันมีหน่วยงานหลายอย่างที่มันซ้ำซ้อนค่ะ มีหน่วยงานหลายอันที่มันผิดฝาผิดตัว แล้วน่าสนใจด้วยนะคะว่าไอ้ที่อยู่ผิดฝาผิดตัวทำงานได้ดีกว่าไอ้ที่อยู่ถูกตัวค่ะ ทำอย่างไรถึงจะให้มีความสิ้นเปลืองน้อยลง แล้วก็หลายหลายหน่วยงานที่ถึงเวลายุบไปเถอะค่ะ อย่าให้มันอยู่อีกเลย อันนั้นก็เป็นตัวที่อยากจะฝากไว้สุดท้าย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศขอบพระคุณค่ะ